น้องเอ๋ยฟังพี่รักกันมาห้าปี คนดีไม่เห็นใจ โกรธเคือง
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
ด้วยเรื่อง
ตัวบนนะครับเป็นปรีสเตอร์นะครับ ปรีสเตอร์ไมค์ดิจิตอลคาราโอเกะนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับสองพันแปดร้อย
และให้
นะครับ รวมค่าจัดส่ง
น้องมา
เล่นคาราโอเกะในบ้านกลางแจ้งก็ได้นะครับ
โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยแก้วตา โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยแก้วตา เราเคยรักกัน รักนานหนักหนา เจ้ามาห่างร่างรา อุราพี่ต้องระทม โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยตากลม โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยตากลม เราเคยสัญญาต่อหน้ามหาพรหมจะรักจะซื่อถือสัตย์จะอัตตคัดก็ไม่คืนคม โอ้โอ้น้องสาวเจ้าลืมสัญญา โอ้โอ้น้องสาวเจ้าลืมสัญญา เจ้ามารักมัน นัดขันมากมาทิ้งบัตรเชิญไปให้พี่โทคนดีเจ้าไม่เมตตา โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยแก้วตา โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยแก้วตา เราเคยรักกัน รักนานหนักหนา เจ้ามาห่างร่างรา อุราพี่ต้อง ระทม โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยต กลม โอ้โอ้น้องเอ๋ยตามเชยตากลม เราเคยสัญญา ต่อหน้ามหาพรหมจะรักจะซื่อถือสัตย์จะอัตตคัดก็ไม่คืนคม โอ้โอ้น้องสาวเจ้าลืมสัญญา โอ้โอ้น้องสาวเจ้าลืมสัญญา เจ้ามารับมัน นัดขันมากมา ทิ้งบัตรเชิญไปให้พี่โทคนดีเจ้าไม่เมตตา